สตอยคอวิชถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้าย regularly ใช้บ่อยใช้เป็นประจำ แล้วประสิทธิภาพในการใช้ก็ 4 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 2 เต็ม 4 2เหรียญทองไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เปิดเลยแล้วกันครับ สปอร์ตไลท์สี
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ เปิดกันหรือเปล่า Epic National Midfielder มากันอยู่ 3 ตัวครับสำหรับวันนี้และจะอยู่กับเราไปจนถึงวันจันทร์หน้านะครับ 6 วัน 7 วันประมาณ แล้ววันพฤหัสก็จะต้องมาลุ้นอีกว่าจะมีแพ็ค Epic หรือ Showtime ที่พี่โคปล่อยมาดูดทองพวกเรา มีแพ็คไหนมาให้เราเปิดบ้างนะครับ ตอนนี้ผมรอแพ็ค รอโคลสบาเกเลเล่ร่างเชลซีอยู่ครับ รอตัวเดียวเลย ตัวเดียวที่ต้องการและตัวอื่นไม่ต้องมาอีกก็ได้ <laughs> แต่บางคนก็ รอปีเตอร์เช็คนะปีเตอร์เช็คร่างเชลซีครับ ก็น่าเปิดเหมือนกัน หวังว่าจะมาช่วงสิ้นเดือนนะครับ ส่วนแพ็คนี้ก็น่าจะประหยัดทองกันไปหลายคนครับ เพราะว่าตำแหน่งที่มาให้เราเปิดก็ มีกันอยู่หลายตัวแล้ว แล้วก็มีค่าพลังที่ ดีกว่านี้หลายตัวนะครับ สายเติมทั้งหลายก็น่าจะเก็บทองแล้วก็ประหยัดทองกันไปไว้แพ็คหน้านะครับ ส่วนคนที่กำลังสร้างทีมอยู่ก็ ผมว่าเปิดได้นะแพ็คนี้คนที่กำลังสร้างทีมแล้วก็ขาดตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่นะครับ ก็ เปิดได้แพ็คนี้ผมให้คะแนนความน่าเปิดอยู่ที่ 5-6 เต็ม 10 ครับ 5-6 เต็ม 10 ดูจากค่าพลังแล้วนะครับ พี่โคก็ ใช้ร่างเก่าๆมาให้เราเปิดแล้วก็ยัด skill พิเศษมาเพื่อล่อตาล่อใจแล้วก็อัพค่าพลังให้นิดหน่อยนะครับ ก็ ใครที่กำลังสร้างทีมอยู่ก็เปิดได้ครับ เปิดพอหอมปากหอมคอเปิดตามกำลังของเรานะ ไม่ต้องเปิดทุ่มเยอะนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนตัวที่ต้องการแล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็คนี้ครับ Epic National Midfielder มากันอยู่ 3 ตัวครับ ส่วนการ์ดไฮไลท์ไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ไปที่ตัวแรกกันเลยครับ แดนเกนสตอยโควิดร่างนี้ตันอยู่ที่ 103 นะครับ ไม่มี skill ไม่ใช่ ใช่แล้ว <laughs> ไม่มี skill พิเศษนะครับ อายุ 25 ปีสูง 175 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ มาในตำแหน่ง AMF และ สามารถเล่น AMF CMF ได้นะครับ Playstyle Creative Playmaker ตัวปั้นเกมครับ แล้วสามารถเปิดเพิ่มที่SS ได้นะ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อยครับสตอยโควิดถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้าย regularly ใช้บ่อยใช้เป็นประจำ แล้วประสิทธิภาพในการใช้ก็ 4 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 2 เต็ม 4 น่าสนใจนะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าค่าพลังไม่เยอะนะครับ ค่าพลังไม่สูง กว่าตัวอื่น แต่ก็มีการใช้ 2 เท้าที่ดีครับ ใช้ได้ทั้ง 2 เท้าเลย booster ไม้แรกที่ shooting ครับ บวก 2 ที่ ball control จบสกอร์ kicking power แล้วก็ความแข็งแกร่งครับ ไปดูสกิลกันหน่อยครับ มี double touch และ mark side turn นะ ไม่ต้องเปิดสกิลยัดสกิลเกี่ยวกับการครองบอลให้แล้วนะครับ การเลี้ยงบอลก็ดีแล้วนะ Cut behind and turn ก็เป็นสกิลเลี้ยงบอลเหมือนกัน Sole control ครับ สกิลครองบอล Long range curler สกิลปั่นโค้งครับ Long range shooting สกิลยิงไกล Heel flick ตอกส้น First time shot ยิงจังหวะแรก One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through passing ไม่ใช่ <laughs> One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวแล้วก็ outside curler สกิลปั่นก้อยนะครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่สกิลตามนี้เลยครับ Through passing จ่ายบอลทะลุช่อง White pass สกิล cross บอลไกลครับ วางบอลไกลนะ แล้วก็สกิลตระกูลยิงทั้งหลายที่เขาขาดอยู่ก็ Knuckle shot Dribbling shot Rising shot นะครับ ประมาณนี้ที่จะแนะนำแล้วก็ Fighting Spirit หรือว่า Super Sub ก็ได้นะครับ ถ้าเอาไปเป็นตัวสำรองก็ Super Sub ถ้าเอาไปเป็นตัวจริงก็ใส่ Fighting Spirit เข้าไปครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปครับพอสโคพอสโคผมมีแล้วนะ แต่ว่าไม่มีสกิลพิเศษเท่านั้นเองครับ ร่างนี้มาพร้อมกับสกิลพิเศษอายุ 24 ปีครับ สูง 170 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ พอสโคมาในตำแหน่ง AMF ร่างก่อนหน้านี้เป็นน่าจะเป็น CMF นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาใน Playstyle Creative Playmaker ครับ เล่นได้ 3 ตำแหน่ง AMF CMF แล้วก็ DMF นะครับ ไม่แนะนำให้จับไปเล่น DMF ตัวเดียวนะ <laughs> อย่าหาทำให้จับไปเล่น AMF หรือว่า CMF ก็ได้นะครับ ได้อยู่ทั้ง 2 ตำแหน่งนะ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อยครับ สโคถนัดเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ3เต็ม4ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ2เต็ม4นะ booster เม็ดแรกที่เทคนิคครับ บวก 2 ที่ball control dribbling tight possession 3พี่น้องครองบอลครับ แล้วก็ส่งสั้นนะ ดูสกิลกันหน่อยครับ สโคมีdouble touch นะร่างนี้ไม่รู้ว่าร่างอื่นมีหรือเปล่าจำไม่ได้ฮะ Rising shot ครับ สกิลยิงเหิน long range shooting สกิลยิงไกล Acrobatic finishing ยิงลูกท่ายากครับ First time shot ยิงจังหวะแรก มาครบเลยมาแบบมาเต็มฮะ สกิลขาดแต่long range curler นะ One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ Through passing จ่ายบอลทะลุช่อง Weighted pass สกิล cross บอลไกลครับ วางบอลไกลต้องมีและสโกมีแบบการจ่ายบอลไกลอ่ะสวยๆ หลายลูกนะครับ Outside curler ครับ สกิลปั่นก้อย และสกิลพิเศษครับ Visionary Pass เป็นสกิลที่support เพื่อนร่วมทีมครับ นักเตะคนไหนที่รับบอลจากพอสโคเข้าไปนะครับ touch แรกสัมผัสแรกของเพื่อนร่วมทีมจะจับบอลได้ดี First touch แรกจะจับบอลได้ดี หรือว่าจ่ายบอลแบบว่าจ่ายบอลจังหวะเดียวอะจ่ายบอลเดียวไปเลย รับบอลจากพอสโคไม่ต้องรับก็คือจ่ายไปเลย อันนี้เป็น first touch ที่ดีครับ อ่ะโอเค สนับสนุนการ first touch ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค ไปลุยฟิโก้ครับ มาพร้อมกับสกิลพิเศษเหมือนกันร่างนี้ตันอยู่ที่ 105 ครับ สโคตันอยู่ที่ 104 นะ ฟิโก้อายุ 32 ปีครับ สูง 180 เซนติเมตรถนัดเท้าขวา มาในตำแหน่งปีกขวาครับ RMF แต่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งนะกองกลางก็เล่นได้ครับ AMF CMF เล่นได้นะครับ ไม่ใช่ AMF กับ SS ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ปีกบนปีกล่างซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยนะ ร่างก่อนๆมาใน playstyle Prolific Winger ครับ ร่างนี้มาใน playstyle Hole Player หลายคนชอบมากๆตันอยู่ที่105ครับ ดูการใช้เท้ากันหน่อยครับ ฟิโก้ถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ3เต็ม4ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าของฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ2เต็ม4 booster เม็ดแรกที่ ball carrying ครับ บวก2ที่ dribbling tight possession ครับ เลี้ยงบอลแล้วก็ครองบอลครับ speed และ balance ครับ ดู skill กันหน่อยครับ Scissor Feint double touch flip flap cut behind turn sole control โอ้โห skill ของบอล5 skill ทุกคน ยังไม่จบยังไม่จบ มี momentum dribbling เป็น skill พิเศษที่ buff ค่าพลังการเลี้ยงบอลของลุยฟิโก้ให้เลี้ยงบอลติดเท้ามากขึ้น ในแดน 3 ในแดนที่ บริเวณที่โจมตีคู่แข่งได้ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งไปจนถึงเส้นหลังประตูของคู่แข่งครับ ประมาณนี้ และ skill จ่ายบอลครับ Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Pinpoint Crossing ครับ ต้องมี cross บอลริมเส้น Outside Curler skill ปั่นก้อยและกัปตันซี่ครับ ฟิโก้แนะนำให้ใส่ skill ยิงที่ขาดครับ แล้วก็ใส่ one touch pass ครับจ่ายบอลจังหวะเดียวแล้วก็ Fighting Spirit นะครับ อ่ะตอนนี้ผมมีอยู่100ทอง เดี๋ยวนะขอไปดูในคลังก่อน น่าจะมีอีกสัก100นะครับ แพ็คนี้ไม่เปิดครับประหยัดทอง แพ็คนี้ไม่เปิดนะครับ ขอไปลุ้นแพ็คหน้า ขอให้มาเกเรเล่มาปลายเดือนแล้วกันมาช่วงสิ้นเดือน <laughs> นะครับพี่โคอย่าเพิ่งมาตอนนี้ <laughs> เพราะว่ากำลังแห้งอยู่ ช่วงนี้ก็ประหยัดทองกันไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะอ้าวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมแนะนำ skill ยัด skill ของพอสโคหรือยังครับ น่าจะยังนะ น่าจะยัง เดี๋ยวขอยัด skill พอสโคหน่อยครับ skill พอสโคนะครับ ถ้าจะแนะนำให้ใส่ยัดให้พอสโคก็ Sole Control ครับ Dribbling Shot ครับ Knuckle Shot Fighting Spirit Interception และ Blocker ครับ ถ้าจะไปยืน CMF ก็ใส่ Interception กับ Blocker เข้าไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค มา ช่วงนี้เล่นกิจกรรมก็จะเจอแบบว่าทีมนิวคาสเซิลบ่อยหน่อยนะทุกคนทำใจหน่อยนะครับ เด็กหงทำใจหน่อยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก เกมกีฬาครับ มีแพ้มีชนะ ไปครับ ขอลุ้นสัก200ทองแล้วกันนะ ขอให้ทุกคนเปิดได้ตัวที่ต้องการครับ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ก็ฝากกด sub กดไลค์ให้กับ FORFUN ด้วยนะครับ200ทองไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เปิดเลยแล้วกันนะครับสปอร์ไลท์สี โอ้โหหลังคาเทา หลังคาเทา แล้วก็ เลเซอร์ โอ้ อีก100มีอีก100มา รอบนี้ทำอะไรหน่อยทำอะไรหน่อย อะไรที่มันคุ้นเคยนะฮะ ขอถ้าเป็นไปได้ก็หลุยฟิโก้แล้วกันนะหลุยฟิโก้ยังไม่มีนะครับ ขอหลุยฟิโก้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าค่าพลังเยอะนะ อยากได้แบบอยากลองเท่านั้นเองครับ ตั้งนี้เหมือนกับว่า เป็น hole player ด้วยเนาะ ก็อยากลองนะครับ ร่างก่อนๆไม่เคยล่าเลยฮะหลุยฟิโก้นี่ก็ ร่างนี้เหมือนกับว่า up speed เพิ่มจากของเดิมด้วยนะ พี่โคก็เพิ่มขึ้นมาให้นิดหน่อยนะครับ เอ้า ครั้งเต็มเหรอ เอ้าเดี๋ยว <laughs> ทองไม่พอ <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึง ทองไม่พอเดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันมีนี่อีก login bonus พอแล้วไม่ลงทุนครับแพ็คนี้ ครับ มา ขอลุยฟิโก้ตัวเดียว1 2 3แล้วก็1 2 3บางคนบอกทำอะไรของมัน <laughs> มีทองไม่ต้องมีสูตรใช่ไหม ไม่เป็นไรครับผมทำแล้วผมสบายใจแล้วก็นับ1 2 3ครับสปอตไลท์สีมาหน่อยแล้วก็ จบครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไม่ล่านะครับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคนที่อยากจะ ดูผมรีวิว ID นี้ก็เดี๋ยวขอเวลานิดนึงขอเวลานิดนึงนะครับขอให้ได้ตัวที่ต้องการนิดนึงเดี๋ยวก็อาจจะเป็น EP หน้าก็ได้ไม่แน่นะครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย ประหยัดทอง ฮ่า